สงขลา นายรัฐศาสตร์ชิดชู ทั้งหมดตรงถวายความเคารพ
จากไป ไกล พระใส ร้อย ดวงใจ กรา นิรันดร์ สาร
باقي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم نور وفي بصري نور وعن يميني نور. اللهم بحق الله يا رحيم. صلى الله على خير خلقه محمد صلى الله عليه والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. على محمد.
นำทางแก่ศิษย์ให้เดินในทางแห่งจากตำราเรียนด้วย ขอบคุณคุณครูทุกคนขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นพลเมืองที่ดี
มอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ แด่ครู
งานวันครูครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพัน ที่ สิบหก มกราคม ดิฉันในนามของกระทรวงศึกษาธิการ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ดิฉันนางงานวันครูประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจังหวัดสงขลาประมาณ แปดร้อย ท่าน
ภูมิปัญญานะครับ พระครูสถิตรัตนบัณฑ
โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์
นครหาดใหญ่
โรงเรียนเทศบาลสามโสภณพิทยาคุณานุสรณ์เทศบาล
ก็ต้องขอเรียนว่าที่สงขลาในครั้งที่เจ็ดสิบศาสนากิจกรรมรำลึกถึงคุณของครูสนใจในทางเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นี้เนี่ยนะครับเพื่อเด็กของเราจะได้
ถึงพระคุณ บุรพาจารย์
เจ้า นายโชคชัย จันทโชค ของครูและ บุคลากรการศึกษาเป็นตน ตั้งมั่นอยู่ในชื่อว่าครู ข้อสอง ของคณะครู บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่าง
ผู้บริหารการศึกษาของจังหวัดสงขลาตลอดจนครูนะครับในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันแห่งความสุขของผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับวงดนตรีไทยก็จะบรรเลงเพลงมหาฤกษ์